Terima kasih. Coklat penuh ni. Coklat, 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 coklat. Koko, koko. Wahi tanya kini kau. Hei. Aku bukan nak makan nasi semua. Aku nak makan gok-gok lain. tanya. Saya makan nasi 50 kali dah. Mereka tanya aku makan nasi. Hmm.

เจตนาจะไม่มีอะไรครับกินอะไรก่อนกินชโคโค็อกโกแลตดูใบเจอที่ซื้อใช้ได้นานไหมคืนไหมสีไฟหมดแดงแล้วไม่บอกไม่บอกค่ะเราทาห,าหาตัตตด้วยน้เราไปทาฮัตตด้กาหาหาันจะหมดแล้วโอเคอเคจ๊ชุดนึอุ้ยนะ เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดม่ั้างคห้ัเวดเดือนนึงเหรอแักเกเจ็บกว่อยะแบงงิยัง tak pun lain kesat srt ko kesat nampak ko kesat wala ni wow jeklah motor boleh o ye motor boleh ni หัวใหญ่แม่งพอเรียบนกตา 8L กูรีบสแกนกูรีบโดบิวันเนาะโอ๋แม่งทํางานด้วยได้

ไม่เป็นไรไม่เ <Really>? ป <c oughs> <t> ็นไรถุง <k> ก yeah, ็ใช่แต่อาจจะม่รวยดอกสิ่นีะเป็นหองมสบายหน่อยสบายหน่อยที่กรได้อยู่อยากเด็ Kau nak pergi kerja sini, ya? Bubuk nak hijau. kerja. Cakap tak payah. ni, tak Sebab, sebab nak tengok dia iu. Kalau dia pilih, kalau dia pilih lah. Menganggur. Rauh. Tak boleh. Kau. Sebab nak tengok dia iu. Makan bubuk, eh. Tak boleh. Kala. Kala. Saya tak buat klip ni. Tengok lah. ดูเป่ก่้าก็อ yeah, ีคนสวยด้วยมั้งมันมีตันลายเล็กป้าวีนตัวขึบินจ้อยอาจจะอย่างหุ่นดีนะบ้านนั้นก็จะใหญ่ใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครๆก็ตามใจดัอะอรเด้ตามใจ

เป mm ็นเพราะว่ากูไม่ได้แชร์ขนาดนั้นกูมีผัวแล้วกูไม่แคร์ใครทางนั้นก็มัวห้าตเสียดีลูกชายสออาตาดิกลกูคาต่อเล็กตากือเลยกอาตาดิกูกูคาต่อบกวดิตีนออหรืกวดิอาทิตก็ม่ด้มาดอมุจกวดิตินออหรืกวดิอาทตกูม่ไมาดจกดิตินอ ไม่ได้ลเพียี่สียี่สีไม่ได้ได้